สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมโก๊ะสุภเลิกษ์ในเบรกเกสีนะครับก็รับหน้าที่เป็นวิทยากรให้กับทาง Fujifilm ประเทศไทยนะครับในทริป Landscape วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ที่เราจะไปที่เพชรบุรีแล้วก็มีติ่งราชบุรีกันนิดหนึ่งนะครับไปทำเวิร์กช็อปกันนอกสถานที่จริงๆนะครับทาง Fujifilm นะครับตั้งใจที่จะให้ user ผู้ใช้ Fujifilm GFX นะครับที่ซื้อที่ไปทริปกันเนี่ยนะครับได้เห็นประสิทธิภาพนะฮะได้ลองใช้กล้อง Fujifilm GFX เนี่ยให้ได้เต็มประสิทธิภาพแบบเต็มร้อยเลยนะครับเราจะได้เห็นว่ากล้อง GFX ที่อยู่ในมือเราเนี่ยมันทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับทั้งในเรื่องของสีสันคุณภาพไฟล์ความคมชัด noise dynamic range นะครับแล้วก็มีฟังก์ชันการทำงานหลายอย่างที่ฟูจิใส่เข้ามานะครับเพื่อให้เราใช้งานซีเรียสได้อย่างดีขึ้นนะครับแต่ว่าเชื่อเลยว่าหลายคนจะยังไม่ได้ใช้ฟังก์ชันพวกนั้นนะครับ ประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะใช้ไปอยู่แค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในทริปนี้เนี่ยเราก็ไปเวิร์กช็อปกันเพื่อเรียนรู้ในเรื่องของ GFX นะครับแล้วก็ผมจะ อธิบาย วิธีการเตรียมตัวนิดนึงนะครับเพื่อให้เราไปที่หน้างานเนี่ยแล้วเราจะได้ถ่ายรูปกันอย่าง รวดเร็วสนุกสนานตรงเป้าตรงประเด็นนะครับไม่ไปเสียเวลาเรียนรู้เรื่องกล้องที่ตรงนั้นใครรู้แล้วก็อาจจะทบทวนไปนะครับใครไม่รู้ก็ถือว่าได้ความรู้ใหม่กัน อย่างแรกก่อนนะครับก็ทาง Fujifilm ก็จะต้องนัด พวกเรากันเช้านิดหนึ่งนะครับประมาณหกโมงครึ่งเจอกันที่จุดนัดพบนะครับแล้วเราก็จะรีบเดินทางมาที่ยุ้งเกลือให้ทันตอนเช้านะครับก็อย่าสายนะครับมาให้ตรงเวลาแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าฟูจิมาตรงเวลากันอยู่แล้วนะครับเราจะไปที่ยุ้งเกลือซึ่งเราจะถ่ายภาพ สะพานไม้ไผ่ที่ยื่นลงไปใน นาเกลือนะครับช่วงนี้ไม่มีเกลือนะครับเนื่องจากว่าฝนตกแล้วก็แดดไม่ดีนะครับแต่ว่าเราจะไปลากเมฆกันที่นั่นนะครับ ถ้าถ้าเมฆสวยๆนะครับเมฆแบบเป็นก้อนๆทะมึนเนี่ยเดี๋ยวเราไปลากเมฆกันตรงนั้นจะได้รูปที่สวยมากหรือว่าถ้าฟ้าเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับก็จะได้รูปสวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะแล้วก็ใช้เลนส์อยู่ช่วงประมาณ ได้ทั้ง wide ทั้ง tele นะครับ เอ่อแล้วเราก็จะมีนางแบบไปด้วยนะครับจะแต่งชุดสีๆแล้วก็ไปยืนอยู่ไกลๆนะฮะทริปนี้ไม่ใช่ทริป portrait นะครับเป็นทริป landscape เพราะฉะนั้นเราเอาคนเติมเข้าไปเพื่อให้เป็นจุดเด่นเล็กๆในภาพเท่านั้นเองนะครับก็ จะได้ซีนที่น่าจะได้ซีนที่อลังการนะครับถ้า ภาวนาให้เมฆครึ้มๆทะมึนทะมึนนะฮะมันจะได้รูปที่สวยมากนะครับแล้วเราก็จะมีไฟ ไปเติมที่คนนะครับเพื่อให้จุดเด่นมัน spark ขึ้นมาก็จะจัดซีนนิดนึงนะครับแต่ว่ายังเป็น landscape จุดที่สองนะครับก็คือที่ถ้ำเขาหลวงนะฮะที่ถ้ำเขาหลวงเนี่ยเป็นเป็น signature ของที่เพชรบุรีเลยนะครับเราก็จะเข้าไป จุดธูปไหว้พระนะครับแล้วก็มันก็จะมีควันมาแล้วมันก็จะเกิดลำแสงขึ้นมาแต่ว่าลำแสงเนี่ยมันก็ขึ้นกับฤดูกาลช่วงนี้อาจจะไม่ได้ส่องที่องค์พระโดยตรงนะครับแต่ก็จะทำให้เราได้รูปเป็นลำแสงลงมากับองค์พระในถ้ำแล้วมันก็จะมีจุดที่เป็นจุดลับของพี่โกเองนะครับที่เราจะไปถ่ายรูปกันนะฮะซึ่งจุดเนี้ยจะได้ทดสอบทั้งในเรื่องของเอ่อสีสันเรื่อง Dynamic Range เรื่อง Highlight Shadow ของกล้องแบบจบหลังกล้องเลยนะครับ JPEG ก็ได้ RAW ก็ดีนะครับ แล้วก็จะเข้าไปด้านในของถ้ำซึ่งจะมีซีนสวยๆนะครับซึ่งเราจะต้องไปจัดแสงเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าของเดิมเนี่ยมันมีไฟอยู่แต่ตอนนี้ไฟมันไม่ติดแล้วนะครับเราก็ไปเติมแสงกันนะฮะซึ่งก็จะได้ภาพที่สวยมากอลังการแน่นอนสำหรับที่ถ้ำเขาหลวงนะครับเราน่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงทีเดียวที่นี่สวยมากนะครับแล้วก็อย่าลืมขาตั้งกล้องกับสายกดชัตเตอร์อันนี้จำเป็นมากสำหรับที่ถ้ำเขาหลวงนะครับ แบบมือถือถ่ายกันสั่นนี่ยังไงก็ไม่รอดนะครับเพราะว่ามันลากชัตเตอร์นานมากนะครับจุดที่สามที่เราจะไปนะครับก็อาจจะนะฮะถ้าถ้ำเขาหลวงเราเพลินกันยาวเราก็ จะไปที่ดงตาลเลยแต่ว่าถ้าเกิดเวลาเหลือนะครับเราจะไปที่วัดพระนอนที่อยู่ใกล้ๆกันก็ไปถ่ายพระนอนองค์ใหญ่ลำดับที่สี่ของประเทศนะครับแล้วเราก็จะไปที่ดงตาลนะฮะที่ตรงนั้นนี่ตาลอลังการมากนะครับตาลสวยมากจังหวะอะไรดีแล้วแบบได้ ไม่มีสิ่งก่อสร้างไม่มีสิ่งรบกวนเลยนะครับชนบทแท้ๆเลยแล้วเราก็จะไปจัดซีนกันเล็กน้อยนะครับเพื่อสร้างจุดเด่นขึ้นมาในช่วงของโพเพลน่าจะได้รูปที่สวยอลังการนะครับจะเมฆทะมึนหรือจะแดดออกจะฟ้าระเบิดที่นั่นสวยหมดนะครับก็ จบไปหนึ่งวันนะครับแล้วเราก็จะเข้าที่พักส่วนวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะตื่นกันแต่เช้าก็น่าจะประมาณสักตีสี่หน่อยๆนะครับเราจะไปที่หาดเสาเอียงก็เป็น item ลับก็ไม่ลับแล้วนะครับหาดเสาเอียงนะครับเป็นช่วงน้ำลงพอดีนะครับน้ำลงสุดเวลาหกโมงนะเราจะไปถ่ายที่หาดเสาเอียงกันนะครับก็จะไปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่าถ้าไม่ได้มีพระอาทิตย์ขึ้นก็ไม่มีปัญหานะครับเราจะไป set scene กันที่นั่นนะครับเอาจุดนะฮะนางแบบถือตะเกียงนิดหนึ่งเล่น twilight นะครับแต่ถ่ายเป็น landscape นะครับแล้วก็ถ้าเมฆสวยนี่สวยอลังการแน่นอนนะฮะจะฟ้าจะมีแสงหรือไม่มีแสงเราก็ได้รูปแน่นอนนะครับสำหรับที่หาดเสาเอียงแล้วก็ไปลองลากเมฆลากคลื่นไปลองถ่ายภาพแนวต่างๆกันที่นั่นนะครับก็ประมาณสักแปดโมงเราก็จะเข้าที่พักไปทานข้าวเช้ากันนะครับแล้วเราก็มาดูรูปนะครับมาลองดึงไฟล์เล่นมาลองทำรูปกันที่เราถ่ายกันมานะครับว่าเฮ้ยภาพที่เราได้เนี่ยมันจะขนาดไหนนะครับและจุดเด่นที่ทำไมเราต้องใช้ จี เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมันจะบอกเราตอนที่เราดูไฟล์เนี่ยแหละครับนะฮะแล้วพอช่วงบ่ายนะครับเราจะไปที่ณศรัทธาราชบุรีเราจะไปจัดสิ่งที่นั่นอันนี้จะออกแนวเอ่อ portrait สักหน่อยหนึ่งนะครับก็ ซีนกว้างนะครับ ซีนสวยตัวนี้รู้สึกจะยังมีดอกไม้อยู่นะครับ มีดอกไม้ประดับเราก็จะไปถ่ายนางแบบกันที่นั่น แล้วก็ไปเซตแสงนะครับ เพราะฉะนั้นทริป สอง วันนี้เราจะได้ทั้งในเรื่องของ landscape ทั้งในเรื่องของ lighting ทั้งในเรื่องของการคุมแสง การวัดแสงอะไรต่างๆนะฮะ ทางทีมงานนี่เตรียมพร้อมแบบสุดๆเลยนะครับ ทั้งไฟทั้ง อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็เตรียมไปให้หมด คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปด้วยนะครับ ก็กล้องแน่นอน Fujifilm GFX ที่เป็นประกันศูนย์ไทยนะครับ เพราะว่าลูกค้าทริปนี้เนี่ยทาง Fuji เป็นสปอนเซอร์หลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นกล้องที่ใช้แน่นอนก็ต้องเป็นกล้องของ Fuji ที่เป็นศูนย์ไทย แล้วก็เลนส์ของ Fuji ที่เป็นศูนย์ไทยนะครับ เลนส์เอาไปนะครับ ได้ใช้หมดตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิลจนถึง สองร้อยห้าสิบ มิล เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเลนส์ตัวไหนเตรียมไปให้หมดนะครับ แนะนำให้เอาเลนส์ฟูจิไปให้เป็น medium นะครับอย่าเอาเลนส์ ดี เอส แอล อาร์ ไปใช้นะครับ คือถ้าเป็นก็เอาไปก็ได้ แต่ว่าจริงๆเอาเลนส์ medium ไปดีกว่า มันต่างกันเยอะนะครับ ทางฟูจิก็มีเลนส์ support ไปส่วนหนึ่งนะครับ แต่อาจจะได้ไม่ไม่ครบทุกคน ไม่ได้ทุกตัวแบบเหลือเฟืออะไรคงไม่ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มี แบตเตอรี่นะครับ อย่างน้อย สอง ก้อนควรจะมีประมาณสักสามนะครับ เพราะว่าถ่ายกันรัวๆแน่นอนนะครับ สองถึงสาม ก้อน เครื่องชาร์จ อะไรอย่าลืมติดไป power bank นะครับ มีขาตั้งกล้องสายกดชัตเตอร์ อันนี้สำคัญได้ใช้แน่นอนนะครับ ขาตั้งกล้องที่แข็งแรงอาจจะมีโดนลมปะทะนิดหน่อยนะครับ แต่ช่วงนี้ลมไม่ถึงกับแรงมากนะครับ แต่ขาตั้งกล้องต้องมี แล้วก็สายกดชัตเตอร์จำเป็นนะครับ อย่าเอามือกดชัตเตอร์ แม้จะอยู่บนขาตั้งกล้องนะฮะ การสั่นนิดเดียวเนี่ยกับกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล หรือ ร้อย ล้านพิกเซล medium format เนี่ย สั่นแค่นิดเดียวภาพก็จะเห็นชัดเลยว่ามันสั่นนะครับ ความคมมันจะเห็นเลยว่ามันไม่เปรี้ยนะครับ ก็จำเป็นนะ อันนี้ใครที่ มีขาตั้งกล้องสายกดจำเป็นต้องเอาไปนะครับ อันนี้ย้ำนะฮะ แล้วก็ Memory เตรียมมาให้เต็มพิกัดนะครับ อย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกต้องมีแน่ๆนะครับ แต่ว่าควรจะมีไปประมาณแบบ สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง อะไรเงี้ย เราจะถ่ายเป็น JPEG บวก RAW นะครับ เพราะนั้นมันจะกิน Memory อยู่ค่อนข้างเยอะ ไฟล์หนึ่ง สองร้อย ประมาณ สองร้อยสี่สิบ เมกะไบต์ต่อไฟล์นะครับ เพราะนั้นกิกหนึ่งถ่ายได้สี่รูปเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นเตรียมไว้ให้พร้อมนะครับ อย่าถ่ายแบบ โอ๊ย JPEG เดียวเราไม่เอาอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนทำไฟล์เดี๋ยวจะเสียดายนะครับ แล้วก็พวกฟิลเตอร์ พี แอล เอ็น ดี Graduate นะครับ ถ้ามีติดไปนะครับ โดยเฉพาะตัว เอ็น ดี กับตัว Graduate ถ้ามี ติดไปได้ใช้แน่นอนนะครับ อันนี้แต่ถ้าไม่มีก็ก็ช่วยไม่ได้ เดี๋ยวจะสอน trick ให้นะครับ แต่ว่ามันก็สู้การมีฟิลเตอร์ไม่ได้นะครับ ก็ทั้งหมดก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ ที่ควรจะมีไปที่เหลือก็แล้วแต่พวกเราเลยครับ กล้อง Fujifilm GFX เนี่ยมันเป็นกล้องระดับจริงๆ มันเป็นระดับมืออาชีพที่จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับ ที่เน้นให้ใช้งานแบบที่ต้องการเน้นคุณภาพได้ค่อนข้างหลายตัวทีเดียวนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นกล้องที่แบบถ่ายได้ชวดแชะชวดแชะไวแบบเร็วปรี๊ดนะครับ แต่ว่ามันทำงานได้เนียนมากนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนใช้มันยังไม่คุ้มนะครับ ก็ซื้อกล้องราคาสูงมาก็ใช้ให้เยอะที่สุดนะครับ คราวนี้มันจะมีฟังก์ชันหลายอย่างที่ผมอยากจะแนะนำให้พวกเราใช้นะครับ อันแรกก็คือเรื่องของ Preview Exposure and White Balance แล้วก็ Natural Light View นะครับเอ่อเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการควบคุมแสงนะครับ เราเข้าไปที่เมนู Setup Screen Setup นะครับ แล้วก็ไล่ลงมานะครับ เราจะเจอคำว่า Preview Exposure White Balance in Manual Mode นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับ บางคนอาจจะปิดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นช่องมองภาพมันจะสว่างตลอดเวลา แล้วเราก็ดูที่เข็มวัดแสงเอานะครับ แต่ว่าผมเนี่ยปกตินะครับจะใช้ Preview Exposure and White Balance นะครับ อันนี้มันจะจำลองสีภาพที่เราจะได้จริงออกมา เพราะฉะนั้นภาพเราเนี่ยส่วนสว่างเป็นยังไง ส่วนมืดเป็นยังไง สว่างสีสันเป็นยังไงเนี่ย มันจะ preview ให้เราเห็นก่อนที่เราจะถ่ายรูปนะครับ อันที่สองเนี่ย Natural Light View นะครับ Natural Light View เนี่ยมันจะทำให้เราภาพมันจะดูสีจืดๆ contrast ต่ำนะฮะเราจะเห็นภาพที่เป็น raw file นะครับ เราจะเห็น detail ส่วนมืดส่วนสว่างว่าใน raw file เนี่ยมี detail ขนาดไหน แล้วตัว histogram ของกล้องเนี่ยมันจะแสดง histogram ของ raw file นะครับ ถ้าเราปิดนะฮะ ถ้าเราปิดเนี่ยมันจะแสดงของตัว JPEG นะครับ ภาพที่ process แล้ว คือถ้าเราไปถ่ายรูปที่แบบแสงมัน extreme มากๆนะครับ แล้วแบบ JPEG เราโห ส่วนมืดก็มองไม่เห็น ส่วนสว่างก็มองไม่เห็น แล้วใน raw file มันเห็นไหมนะครับ เราเปิด Natural Light View ไปที่ on นะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดของ raw file คือถ้า Natural Light View เอ่อไฟล์ไอ้ detail หายก็คือ raw file ก็ไม่มีแล้วนะครับ โดยปกติเนี่ยผมจะเปิด Natural Light View เอาไว้เวลาที่ถ่ายในสภาพแสงที่ยากๆ ร่วมกับระบบวัดแสง spot ในการเช็คนะครับ เพราะฉะนั้น detail ถ้าแบบใครตามงานผมก็จะแบบโอ้โห detail มันเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ย เพราะว่ามันคุมไม่ค่อยพลาดนะครับ โดยใช้ Natural Light View ตัวนี้ ก็แนะนำให้เปิดเปิดปิดปิดนะครับ เวลาซีนยากๆไม่แน่ใจให้เปิดนะครับ พอซีนง่ายๆก็ปิดไปซะ โดยปกติผมก็จะตั้งปุ่มฟังก์ชันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ให้เป็นปุ่มหนึ่งก็เปิดปิดระบบ Preview Exposure White Balance อีกปุ่มหนึ่งก็เป็น Natural Light View นะครับ เวลาใช้ก็กดจะได้ไม่ต้องเข้าเมนูนะครับ เพราะว่าเป็นฟังก์ชันที่ใช้บ่อย อันที่ สอง ก็คือระบบวัดแสงแบบ spot นะครับ โดยปกติเนี่ยผมจะถ่ายรูปโดยใช้ระบบถ่ายภาพแบบ manual นะครับปรับแสงเองเพราะว่าผมเปิด Preview Exposure White Balance นะครับ ก็ก็จะใช้ manual ไม่ได้ใช้ auto นะครับ ซึ่งไม่ได้ทำให้ถ่ายภาพช้าลงนะครับ ไวปี๊ดเลยถ้าคุณใช้มันบ่อยๆนะครับ คราวนี้ ผมก็จะใช้ระบบวัดแสงแบบ spot วัดแสงที่จุดสนใจ ซึ่งมันจะเช็คระดับแสงได้ละเอียดนะครับ ของ จี เอฟ เอ็กซ์ อ่ะมันเช็คได้บวกลบห้า stop นะครับ จริงๆก็คือหก stop นะฮะแล้วผมก็จะ ตั้งฟังก์ชันอันนี้นะครับ เข้าไปที่เมนูแล้วก็ไปรูป shooting นะครับ แล้วก็ไปที่ ระบบวัดแสงนะครับ Photometry เลือกเป็น Spot นะฮะ แล้วก็เปิด ฟังก์ชันอีกอันหนึ่งนะครับ ไปที่ เอ เอฟ นะครับ แล้วก็มี Interlock Spot เอ อี and Focus Area นะครับ เปิด on เอาไว้ อันเนี้ยมันจะทำให้จุดวัดแสงกับจุดโฟกัสลิงก์เข้ามาเป็นจุดเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกจุดโฟกัสไปที่ไหน spot ก็จะไปวัดที่นั่นนะครับ เวลาเราขยายจุดโฟกัสเล็กใหญ่ spot ก็จะเล็กใหญ่ตามไปด้วยนะครับ เวลาคุมแสงแบบแบบเน้นหนักๆ เน้นๆนะครับ นอกจากผมเปิด Preview Exposure White Balance กับตัว Natural Light Field แล้วเนี่ย ถ้าเกิดผมไม่แน่ใจเนี่ย ผมจะเปิด ผมจะปรับ spot ให้เป็นเล็กที่สุดนะครับ แล้วก็เลื่อนมันไป จุดที่ผมต้องการเช็คแสงนะครับ Dynamic Range ของตัว จี เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ มันได้ประมาณบวกสี่นะครับ จริงๆมัน สี่จุดสาม เราใช้ที่ สี่ ไม่เกินนั้น เอา spot ไปเช็คส่วนไฮไลท์ ส่วนที่เราต้องการให้มีรายละเอียดนะครับ ว่า ขาวที่สุดที่เราต้องการมีรายละเอียดเนี่ย อย่าให้มันเกิน สี่ นะครับ ให้อยู่ประมาณ สี่ ลงมา มีรายละเอียดแน่นอนใน raw file นะครับ ส่วน Shadow นะครับ ก็เข้าไปเช็คจะได้ถึงประมาณลบแปด stop นะครับ ซึ่ง มันเกินสเกลไปหน่อยนะครับ อันนี้ต้องต้องปรับช่วยนิดหนึ่งนะครับในการนับ ก็จะอยู่ประมาณ หก เจ็ด อย่างเงี้ย ดึงสามารถดึงขึ้นมาให้ปรากฏได้ แล้วก็detail สวย noise ก็ banding อะไรก็ไม่ปรากฏนะครับ คือโอเคเลยนะฮะ เพราะฉะนั้น Dynamic Range ของมันเนี่ยกว้างมากนะครับ จริงกว้างกว้างแบบกว้างสุดๆแล้วนะครับ ในบรรดากล้องมีในโลกมีกล้องอยู่แค่รุ่นเดียวที่ Dynamic Range มากกว่า จี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ มีแค่รุ่นเดียวเท่านั้นเอง อันที่สามนะครับก็คือตัว Tone Curve นะครับ แล้วก็ Color นะฮะ ตัว Tone Curve กับ Color เนี่ยจะอยู่ที่โหมด ไอ คิว นะครับ แล้วก็ไล่ลงมานะฮะ มันจะมี Tone Curve นะฮะ ก็จะมี Highlight Shadow นะฮะ ปรากฏขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยเอาไว้คุมรายละเอียดในไฟล์ JPEG นะครับ ไฟล์ RAW ไม่มีผลนะครับ สมมุติ JPEG เนี่ยไฮไลท์มันหายเราอยากได้ไฮไลท์กลับลงมา สมมุติภาพเราเนี่ยสว่างโอเคละ เหลือเฉพาะไฮไลท์เท่านั้นเองที่มันหลุดไปหน่อยนึงนะครับ วิธีก็คือเราก็ปรับไฮไลท์เป็นลบนะครับ มันก็จะดึงไฮไลท์ลงมาได้ถึงลบสองนะครับ หรือว่าถ้าไฮไลท์เรามัน มันเทาไป อยากให้ไฮไลท์สว่างกว่านั้น เราก็กดไฮไลท์ไปเป็นบวกนะครับ Shadow ก็เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าเราถ่ายรูปในถ้ำอย่างเงี้ย Shadow มันขึ้นน้อยในไฟล์ JPEG นะครับ เราก็ปรับเป็นลบ มันก็จะขึ้นมากขึ้น ส่วนถ้าเกิดมัน Shadow มันเทาไปนะครับ อยากให้มันดำกว่านั้นก็ปรับไปเป็นบวกนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เราจบไฟล์ที่ JPEG ได้ระดับหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือตัว color นะครับ color เนี่ยถ้าสีมันจืดไปแล้วก็ไปทางบวก สีมันเข้มไปแล้วก็ไปทางลบ ซึ่งก็จะมีผลต่อไฟล์ JPEG เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ช่วยเราอย่างเวลาผมถ่ายรูป landscape แล้วอยากได้สีสดๆเลยเนี่ย ผมก็ไปโหมด Velvia แล้วผมก็บวก color ไปด้วยคราวนี้สีสะใจเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยมันสีมันจัดไปอะไรเงี้ย ผมก็เปลี่ยนโหมดไป Astia บ้างแล้วก็ลบสีลงมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ลด color ลงมาก็ให้สีมันนุ่มนวลมากขึ้น ต่อมาก็คือ White Balance นะครับ โดยปกติเนี่ยเราจะอยู่ White Balance กันแบบ auto นะฮะ ก็ทำให้สีของ White Balance เนี่ยมันทำงานเปลี่ยนไปตามสีของภาพนะครับ ซึ่งบางทีเราไปถ่ายป่าอย่างเงี้ย อะไรที่มันมีเขียวมากๆ ภาพมันอาจจะติดม่วงนะครับ ไปถ่ายอะไรที่มีแดงเยอะๆ ภาพมันอาจจะติดฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนื่องจากว่ามันจะใส่สีคู่ตรงข้าม เพื่อแก้ภาพให้มันออกเทาอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้คือหลักการทำงานเบื้องต้นของของ Auto White Balance คราวนี้เวลาเราไปถ่ายภาพที่แบบบางทีเราต้องการสีสัน สีสันตามธรรมชาตินะครับ เช่นแบบไปถ่ายรูปตอนเช้าที่แบบโหฟ้าระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งฟ้ามันแดงๆ พอเราใช้ Auto White Balance เนี่ยแดงมันจะหายนะครับ เราก็เปลี่ยนมาเป็น White Balance ที่เป็นเคลวินนะครับ ถ้าเราต้องการแสงแบบธรรมชาตินะครับ สีสันเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ ก็ปรับไปที่ประมาณ ห้าพันสองร้อย นะครับ ปกติผมจะใช้อยู่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย ห้าพันสองร้อย นะครับ คือถ้าแสงมาเหลืองภาพก็เหลือง แสงมาน้ำเงินภาพก็น้ำเงินนะครับ แต่ถ้าเราต้องการ เพิ่ม เพิ่มสีน้ำเงินนะฮะให้ภาพออกน้ำเงินมากขึ้นเราก็ลด white balance ลงมา ถ้าเราต้องการให้ภาพมันออกเหลืองมากขึ้นนะครับ เราก็เพิ่ม white balance ขึ้นไปนะฮะอย่างบางทีถ่ายภาพพระอาทิตย์ตอนเช้าฟ้ามันแบบเทาๆไม่สดมากเงี้ยผมก็ไป Velvia บวก color แล้วก็ white balance เนี่ยก็ shift ขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ท้องฟ้าเนี่ยมันสีดูสดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เล่นกับ white balance ได้ โดยธรรมชาติเนี่ยผมถ่ายรูปนะครับ ผมไม่ได้ใช้ auto white balance นะครับ ผมจะใช้แบบ preset Kelvin ตลอดเวลาเลยนะครับ ต่อมาคือระบบโฟกัสนะแบบช่วยขยายภาพนะครับเอ่อโฟกัสเนี่ยธรรมชาติของผมนะครับ เนื่องจากว่าผมจะใช้โฟกัสแบบ manual แต่ว่าไม่ได้หมุนโฟกัสเองนะครับ ผมจะปรับโฟกัสมาที่ manual แล้วก็กดปุ่ม เอ เอฟ on พอกดปุ่ม เอ เอฟ on เนี่ยมันจะ auto focus ให้นะครับทำให้ผมไม่จำเป็นที่จะต้องโฟกัสใหม่ทุกครั้งที่ถ่ายรูปบางทีเนี่ยเราถ่าย landscape อย่างเงี้ย scene เดียวนะครับเราถ่ายหลายช็อต ถ้าเราอยู่ที่ auto focus โดยธรรมชาตินะครับ กดชัตเตอร์ทีหนึ่งโฟกัสทีหนึ่งกดชัตเตอร์ทีหนึ่งโฟกัสทีหนึ่งเนี่ยมันเสียเวลาแล้วบางทีโฟกัสมันก็อาจจะเพี้ยนได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะอยู่ที่ manual แล้วจะโฟกัสตรงไหนผมก็เลือก point focus เนี่ยไปที่จุดที่ผมต้องการโฟกัสแล้วกดปุ่ม เอ เอฟ on นะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้กดปุ่ม dial ด้านหลังคลิกลงไป เพื่อขยายภาพดูว่าจุดที่เราต้องการเนี่ยมันชัดเป๊ะจริงหรือเปล่านะครับ เป็นการเช็คโฟกัสนะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดชัตเตอร์ถ่ายรูปจะย่อกลับลงมานะครับ ก็สะดวกดี วิธีการตั้งนะครับ ผมก็จะไปที่โหมด เอ เอฟ นะครับ แล้วก็ไปที่ เอ เอฟ บวก เอ็ม เอฟ นะฮะ อันนี้จะ on ไว้นะครับ เพื่อเพื่อเวลาที่พอเราโฟกัสเสร็จเนี่ย เราสามารถแต่งโฟกัสได้อีกหน่อยหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องสวิตช์กลับมา manual นะครับ ส่วน Manual Focus Axis เนี่ย โดยปกติผมอยู่ที่ Standard นะครับ เราใช้วิธีการกดปุ่มขยายภาพเอาเพื่อเช็คความชัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Focus Check เนี่ยก็จะเปิด on เอาไว้ ถ้าเราหมุนวงแหวนโฟกัสนะครับ มันจะขยายภาพให้เราเลย เพื่อเช็คโฟกัสนะครับ ก็จะทำให้ทำงานง่าย ถ้าเราถ่ายภาพแบบซ้ำๆ จุดโฟกัสอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่อยากให้กล้องมัน refocus บ่อยๆ แต่ก็ไม่อยากไว้ที่ manual เนี่ย เราก็มาที่ Setup นะครับ แล้วก็มาที่ Button Dial Setting มาที่ Shutter เอ เอฟ นะครับ เอ เอฟ เอส นะครับ เลือก Off ไปนะฮะ เท่านี้เองนะครับ ก็เราก็สามารถอยู่ที่ เอ เอฟ เอส นะครับ แล้วก็เวลากดชัตเตอร์มันจะไม่โฟกัสต้องกดปุ่ม เอ เอฟ on เราไม่จำเป็นต้องโฟกัสภาพใหม่ทุกครั้งนะครับ ถ้าระยะห่างมันเท่าเดิมก็ไม่จำเป็นต้องโฟกัสใหม่ แต่ถ้าระยะห่างมันเปลี่ยนอันนี้ต้องโฟกัสใหม่ครับ ต่อมาคือ Focus Bracketing นะครับ เวลาที่เราใช้ Fuji จี เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ นอกจากแบบการถือกล้องนะฮะ ตั้งกล้องบนขาตั้งหรือถือกล้องให้มั่นคงนิ่งสนิทแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อให้ภาพมันคมที่สุดเนี่ยกล้องมัน medium เนี่ย depth มันจะบางนะครับ บางแบบบางมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราใช้ ultra wide เนี่ยเราใช้ ยี่สิบสาม มิลถ่ายวัตถุห่างไปที่ สอง เมตรเนี่ยเปิด เอฟ สิบเอ็ด แล้วเนี่ยพอเราขยาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าเอ๊ะฉากหลังยังเบลออยู่เลยนะครับ เพราะว่า depth มันบางนะครับ คราวนี้กล้อง Fuji จี เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ ก็จะมีระบบ Focus Bracketing ให้เรานะครับ วิธีการใช้เนี่ยคือเราไปที่โหมดขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น multi แล้วก็เลือกมาที่ Focus Bracketing ก็จะเข้าสู่โหมด Focus Bracketing คราวนี้เราจะใช้งานยังไงนะครับ วิธีใช้งานก็คือว่าเข้ามาที่ตัวกล้องนะครับ ที่ Shooting Setting มาที่ Focus Bracketing นะครับ แล้วก็มาที่ Auto นะฮะ พอ Auto ปุ๊บ ตรงนี้จะมีตรง Interval นะครับ Interval เนี่ยคือจะให้ถ่ายซ้ำทุกๆเท่าไหร่ ถ้าเราใช้ Flash นะครับ เราก็อาจจะตั้งแบบ ห้า วิ หก วิ เพื่อให้แฟลชมันขึ้นทันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แสงธรรมชาติเราเลือกที่ศูนย์เพื่อให้มันถ่ายได้เร็วที่สุดนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยเลือกจุดโฟกัสตรงจุดที่ใกล้สุด ควรจะใช้ โฟกัสที่เป็น point เล็กๆนะครับ ตัวนี้เลือกใกล้สุดกด เอ เอฟ on นะครับปื๊ดมันก็จะโฟกัสใกล้สุดให้เรานะครับ เราตอบโอเคนะครับ ตอบโอเคไป จากนั้นเราไปจุดโฟกัสที่ไกลสุดที่เราต้องการให้ชัดนะครับ แล้วกดปุ่ม เอ เอฟ on นะฮะ มันก็จะโฟกัสเรียบร้อยเสร็จ คุณจะเห็นสเกลมันจะมี เอ บี ขึ้นมานะครับ ขึ้นแถบด้านล่างมาว่า ตอนนี้มันจะถ่ายจากระยะชัดใกล้สุดตรงนี้ไปถึงระยะชัดไกลสุดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดชัตเตอร์ถ่ายได้เลย ไม่ต้องต่อโอเคนะครับนะฮะมันก็จะไล่ถ่าย โฟกัสไปทีละอัน แล้วก็ต้องมาต่อในโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะครับ ใน Adobe หรือโปรแกรมพิเศษที่ใช้ในการต่อ Focus Bracketing ระบบ Focus Bracketing เนี่ยผมใช้บ่อยมากนะครับเเวลาถ่าย Landscape มีระยะใกล้ไกล ถ่าย close up ถ่ายอะไรพวกนี้ อันนี้ฟังก์ชันจำเป็นไม่งั้น depth มันไม่พอ ต่อมาคือตัว depth of field scale นะครับ ตัว depth of field เนี่ยมันจะบอกเราว่า แล้วเวลาที่เราถ่ายภาพนั้นเนี่ยเราได้ depth จากไหนถึงไหนนะครับ โดยโดยใช้ scale ระยะชัดที่ด้านล่างนะครับ นี้เวลาเปิด scale ระยะชัดที่ด้านล่างนะครับ บางคนถ้าไม่ขึ้นนะฮะก็มาที่ตัว Setup Screen Setting นะครับ แล้วก็มาที่ Display Custom Setting นะฮะ เราเลื่อนลงมานะครับ เราจะเห็น เอ เอฟ Distance Indicator กับ Manual Focus Distance Indicator นะครับ ตรงนี้ให้เปิดเอาไว้นะครับ ทั้ง สอง อันนะฮะก็จะเห็นสเกลที่อยู่ด้านล่างนะครับ เวลาใช้งานนะครับ สมมุติว่าถ้าเราอยู่ที่ Manual Focus เอ็ม เอฟ นะครับ เราโฟกัสที่ตรงไหนปุ๊บ เราจะเห็นมีสเกลสีน้ำเงินขึ้นมา เวลาเราหรี่ช่องรับแสงสเกลเนี่ย มันก็จะยืดหดนะครับ ตามช่องรับแสง ช่องรับแสงแคบมันก็ยิ่งยืด ช่องรับแสงกว้างก็ยิ่งหด อันนั้นบอกเราว่าที่ช่องรับแสงกว้างเนี่ย depth มันได้แค่ไหน ที่ช่องรับแสงแคบ depth มันได้แค่ไหนนะครับ เรามีอะไรที่ใกล้กว่านั้นหลุดโฟกัส มีอะไรที่ไกลกว่านั้นหลุดโฟกัส ต้องถ่าย focus bracketing ถ้าจะให้มันชัดทั้งหมดนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะให้ภาพนะครับ มันชัดตั้งแต่ สาม เมตรถึง infinity อย่างเงี้ยนะครับ ระยะชัดมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตร หลังจากนั้นเนี่ยเราก็หรี่ช่องรับแสงลงมานี่ผมต้องใช้ เอฟ ยี่สิบหก เพื่อจะให้มันครอบคลุมตั้งแต่ สาม เมตรจนถึง infinity นะครับ อันนี้เป็นการใช้ scale depth of field นะครับ เวลาเราโฟกัสไปที่ไหนนะครับ มันก็จะบอกระยะแล้วก็บอก depth ให้เรานะครับ อันนี้ก็ให้เราสามารถคำนวณได้ดูได้ว่า depth เราพอไม่พอต้อง focus bracketing ไหมนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของชัตเตอร์นะครับเอ่อผมเห็นหลายคนใช้ จี เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยจะใช้ Electronic Shutter นะครับ นี้เซนเซอร์ที่ใช้อยู่ใน กล้อง จี เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยโดยเฉพาะตัวร้อยล้านนะครับ แถวมันเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นการสแกนจากบนลงล่างเนี่ยข้อมูลมันเยอะนะครับ มันก็จะสแกนไม่ได้เร็วมาก ทำให้ถ้าเราใช้ Electronic Shutter นะครับ มันไม่เหมาะกับการถ่ายภาพเคลื่อนไหวมากนักนะครับ เพราะถ้าถ่ายเคลื่อนไหวโดยใช้ Electronic Shutter เนี่ยมันอาจจะเกิด rolling shutter ภาพมันเกิดจะเกิดการโยกเกิดการผิดส่วน เกิดการผิดรูปทรงได้นะครับ แนะนำว่าถ้าเราถ่ายภาพเคลื่อนไหว นะครับ ให้ใช้ชัตเตอร์กลไกมากกว่า นะครับ โดยธรรมชาติผมใช้ชัตเตอร์กลไก ไม่ต้องกลัวชัตเตอร์มันพังนะครับ ไม่ใช้อาจจะพังนะใช้ไม่ค่อยพังนะฮะคราวนี้ ตัวชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เอาไว้ทำอะไรนะครับชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมจะใช้ในกรณีที่ถ่ายภาพ landscape ด้วยด้วยเลนส์ tele แล้วกันนะครับ พวกแบบ หนึ่งร้อยสิบ สองร้อยห้าสิบเนี่ยแล้วต้องการให้แบบไม่เกิดการสั่นของกล้องเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเราอาจจะตั้งกล้องแล้วแบบขาตั้งกล้องเราไม่แข็งแรง หรือว่ามันมีลมปะทะอ่อนๆ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนั้นอ่ะผมจะเปลี่ยนไปใช้ electronic shutter นะครับ ที่ชัตเตอร์ประมาณเอ่อสี่วิจนถึงประมาณหนึ่งส่วนสิบห้า แต่ถ้านานกว่านั้นไม่ค่อยเป็นไรนะครับ สั้นกว่านั้นก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ก็จะเปลี่ยนไปใช้ mechanic แต่ถ้าเดินถ่ายรูปทั่วไปนะครับ ผมจะใช้ mechanic มากกว่า อีกอันนึงก็คือเวลาถ่ายภาพเราต้องการแฉกแสง ย้อนแสง เราต้องการแฉกต้องการอะไรพวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปใช้อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราใช้ mechanic เนี่ย แฉกด้านบนกับด้านล่างมันจะเกิด deflect ขึ้นมานะครับมันแฉกด้านบนกับด้านล่างมันจะใหญ่ผิดปกตินะครับ แฉกมันจะไม่เสมอ เพราะฉะนั้นก็ไปใช้ตัว อิเล็กทรอนิกส์แฉกมันจะเสมอมากกว่านะครับ ทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่อยากให้ เตรียมตัวนะครับ ในเรื่องของกล้องในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะมีโอกาสได้ใช้ในทริปนี้นะครับ ส่วน ในภาคสนาม เดี๋ยวเราจะได้ใช้ ฟังก์ชันพวกนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็จะถ่ายรูปนะฮะสมมติว่าเรา set up ระหว่าง set up เนี่ยผมก็จะอธิบายให้ฟังว่าทำไมเราถึง set up แบบนี้เราจะได้เป็นความรู้ด้วยนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดเราไปทริปเนี่ยไอ้คนเซตก็เซตไปคนถ่ายก็ถ่ายไปไม่รู้ว่ามันเซตอะไรกูก็ถ่ายอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้ความรู้กลับไปนะครับ ก็จะ อธิบายให้ว่าทำไมต้องเซตแสงแบบนี้ทำไมต้อง balance แสงแบบนี้ แล้วก็จะให้ดูในกล้องนะครับ ดูดูผ่านมอนิเตอร์นะครับจากกล้องของผมว่าเรา operate ผม operate กล้องยังไง ถ่ายยังไง คุมแสงยังไง ตั้งฟังก์ชันยังไงนะครับสำหรับคนที่สนใจสำหรับคนที่แบบฉันอยากลุยก็ตามสบายนะครับ อันนี้ทริปนี้ไม่บังคับนะครับว่าจะต้องทำตัวยังไงเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องเอ่อตกที่ที่บังคับก็คืออย่าอย่าเข้าไปอย่าล้ำแถวกัน เพราะเวลาเราถ่ายเป็นกลุ่มนะครับ ถ้ามีใครล้ำหน้าเข้าไปมันจะไปบังมุมคนอื่นนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะกำหนดก็คือให้เรายืนระยะห่างตรงนี้ นะครับระยะห่างตรงนี้อย่าเข้าไปใกล้นั้นเป็นข้อตกลงนะครับ เพราะถ้าเข้าไปคนหนึงเข้าไปใกล้อีกคนหนึงก็จะเข้าไปใกล้กว่าอีกคนหนึงก็เข้าไปใกล้กว่าสุดท้ายมั่วทั้งทริปนะครับ ก็กั้นแนวเขตไว้ ทุกคนถ่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่มีใครจะถ่ายต่อละ ใครอยากถ่ายไปใกล้กว่านั้นก็ไม่เป็นปัญหานะครับ แต่ว่าในช่วงที่ที่เวิร์กช็อปที่ผมอธิบายที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ย ก็จะขออนุญาตที่เรากำลังถ่ายกันอยู่ ขออนุญาตกั้นเขตนะครับ ไม่เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากระทบกระทั่งระหว่างกัน แล้วก็ไม่ให้เกิดไปบังมุมคนอื่น เดี๋ยวจะเป็นปัญหาชีวิตกันในภายหลังนะครับ แล้วก็พอจบอ่ะทุกคนเคลียร์แล้ว ทุกคนถ่ายเสร็จอ่ะที่เหลือฟรีสไตล์นะครับก็ก็ฟรีได้เลยนะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่สนใจใช้ Fujifilm GFX นะครับประกัน Fuji ประเทศไทย สนใจอยากจะไปร่วมทริปก็เชิญได้นะครับ ยังน่าจะมีที่ว่างอยู่มั้งครับนะฮะหรือถ้ามันเต็มแล้วก็ก็สมัครเข้าไปก่อนนะครับเผื่อมีคนถอนตัวอะไรเงี้ยจะได้เป็น waiting list ไปนะครับ สำหรับใครที่ ใช้ Fuji GFX อันนี้เรียนเชิญเลยนะครับ ไปทริปด้วยกัน รับรองจะได้ความรู้ได้รูปสวยๆกลับมาแน่นอนนะครับ